Branding มันต้องสอดคล้องกับตัว vision ของเรา
ใช่ฮะใช่
จริงไหมว่าเราจะแบรนด์ตัวเราเองเป็นยังไงสมมุติว่าพี่แมวบอกว่าพี่แมวจะเป็น
อืม
คนที่ มีเอ่อเอ่อเอ่อ เป็น specialist
อืม
นะฮะ
ผู้ชำนาญการด้านใดด้านหนึ่งเลยอืม
ด้านนี้นะคะแล้วพี่แมวก็ต้องทำท่าให้เหมือนจริงไหม
ฮะ ฮะฮะฮะ
ในองค์กรก็ต้องมี lab ในองค์กรก็ต้องมีอะไรให้เขาเห็นบ้าง
ฮะ ที่พี่มาจะค้นคว้าวิจัยอะไรใหม่ๆได้ตลอดเวลาเดินเข้าไปฮะฮะฮะ
อ่า ต้อง ใช่ไหมมันก็ต้องมี story to tell
อ่าใช่ฮะ
ใช่ไหมไม่ใช่บอกอยู่จะเป็น
ฮะ
specialist ไม่มีอะไรสักอย่างนึงมีร้านห้องแถว มันไม่ไม่ใช่
มันก็ไม่ได้
ใช่ไหมคนในองค์กรก็ต้อง
ไม่สอดรับอืม
สอดรับเพราะฉะนั้น
ครับครับ
organization ก็ต้องเปลี่ยน
ครับ
นะตาม
ครับ
vision เพราะว่าเราอยากจะเป็น specialist
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่า
ฮะ ฮะ
คนนี้เขาบอกว่าเขาจะเป็น service provider
อืม
เขาก็ต้องแบบว่ามีทีมสำหรับ
อืมอืมอืมครับ
service ให้เรียบร้อยเลย
แน่นอนเลย
นะนั่นคือวิสัยทัศน์ของ
ฮะ
ซี อี โอ หรือเจ้าของกิจการนั้นๆสมมุติว่าเราเดินเข้าไปในร้านเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ร้านอาหารเนี่ยต้องอร่อยและสะอาด
ฮะ ครับ
นะฮะสมมุตินะวิสัยวิสัยทัศน์ของเขาคือเอ่อเขาต้องการจะเป็นอร่อยสะอาด
ฮะ อืม อืม
นะ
อืม
ราคาปานกลางหรือราคาเยอะเพราะฉะนั้นเขาตั้งเขาเขาตั้งวิสัยทัศน์ของเขาเลยว่าเข้ามาร้านนี้แล้วเนี่ยจะต้องแบบว่าอิ่มอร่อย
ยุติธรรมอ่าก็ได้อ่าเลยฮะ reasonable ฮะ ฮะ ครับ ฮะ ฮะ
สมมุติเขาตั้งใจว่าอิ่มและอร่อย
ฮะ
นะ
ฮะ
อิ่มอร่อยสะอาดเขาตั้งของเขาไว้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพึงพอใจต่อไป
ฮะ พึงพอใจกลับไปอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาตั้งไว้แล้วคนออกไปเนี่ยต้องพอใจเพราะฉะนั้น
อืม ฮะ
องค์กรของเขาเนี่ยต้องไปตามตรงนี้คืออิ่มไม่ใช่ว่าให้นิดเดียวมันจะอิ่มได้ยังไง
ฮะ <laughs> ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ
ถึงบอกว่า price equal value คนยินดีที่จะจ่ายราคาเพิ่ม
ครับ
ถ้าได้
ฮะ
value เพิ่ม
ใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาต้องไป
ครับ
define ตรงนี้เขาต้องไปบอก production คือพ่อครัวเขา
ครับ
ใช่ไหมว่าเขาต้องทำอะไรบ้างนะเพื่อจะต้องสื่อตาม vision ของเจ้าของร้านนะเจ้าของร้านบางบางอย่างเนี่ยฉันไม่ต้องการอะไรเลยฉันฉันขายราคาถูก
ครับ ครับเอาถูไว้ก่อนอืม
นะฉันเอาถูกไว้ก่อนเพราะ target group เขาก็คนละอันอย่างเช่นเขาจะขายมีมีร้านหนึ่งที่ที่เอกมัยนะเขาก็ขายข้าวแกงก็จะตั้งเป็นหม้อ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 
ฮะฮะ ฮะ ครับ อืม
นะ น้ำน้ำแกงก็ให้ซดฟรี น้ำก็ให้ดื่มฟรี
ครับ
แล้วเขาตักนั่นเองเขาทำเอา volume เข้าไปใช่ไหมแต่เขาอร่อยในระดับหนึ่งใช่ไหมฮะเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ถือว่าเขานั่นคือ
อ่าฮะ ฮะ ครับ ฮะ
target ถูกต้องแล้วเขาก็ทำตามวิสัยทัศน์ที่เขาต้องการจะเป็นนี่บางคนเนี่ยเวลาพูดถึงกลยุทธ์
ครับ ครับครับ
พูดถึงวิสัยทัศน์พูดเรื่อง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 วัฒนธรรมองค์กรมันพูดด้วยด้วยเอ่อเอ่อศัพท์ยาก
ฮะ ฮะ
แล้วคนส่วนใหญ่บางทีก็ไม่เข้าใจ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแปลให้คนเข้าใจจากจากจากจนถึงรากหญ้าของเราก็คือทุกคนตั้งแต่ระดับทุกระดับต้องเข้าใจ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง align
ฮะ
ทั้งองค์กรนะให้ตรงกับ
ครับ
vision
ฮะ
นะแต่เราใช้อะไรเราใช้ branding
ครับ
เพราะเราต้องเกียรติต้องรู้ว่าทุกคน behind the brand เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวตัวตัว
ครับ ยังยังอยากให้พี่แมวอธิบายอันนี้ไม่ไม่ใช่อธิบายคือคือให้ดูอันนี้ต่อนิดนึงพี่แมวลงถึงตรง stakeholder นี่เลยได้ไหม อ่ะอันนี้เนี่ยท่านผู้ชมดูอีกทีนะครับเพราะว่าผมชอบอันนี้มากอันนี้มันจะทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของของการกำหนดแบรนด์หนึ่งแบรนด์ขึ้นมาในองค์กรเนี่ยนะฮะเมื่อกี้พี่แมวพูดถึง
ได้
vision strategy mindset เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องมาสอดคล้องกับ
ใช่ ค่ะ
mission ของเรา
ใช่ใช่ไหมฮะ
นะครับนะเราทำละได้ลงมือนะฮะ
ค่ะ
เราเรามี mission แล้วก็ต้องบรรลุเป้าหมาย
ถูกต้อง
นะทำให้มันให้มันถึง goals นะครับนะทีนี้
ค่ะ ว่าเป้าหมายของเราคืออะไร
ครับ ครับทีนี้ tagline ของพี่แมวนี่หมายถึง
ค่ะก็คือแบบว่าเราต้องมี
ครับ
tagline ใช่ไหม
ครับ
อย่างเช่นบอกว่า
ฮะ
at เอส ซี ซี we deliver เขาเรียกว่า tagline
อ๋อฮะ
อ่าใช่ไหมมันต้องมีคำสั้นๆนี้ทุกคนก็ไม่รู้ใช่ไหมเอ่องานบริการเอ่อการบริการคืองานของเราอ่ามี tagline นะฮะ
ครับครับ ครับอ๋อเข้าใจครับก็คือหมายความว่าไอ้ตัวไอ้ไอ้ tagline นี่จะเป็นตัวที่ขยายตรง goal นี้ให้ชัดเจนขึ้น
ใช่ใช่
นะว่าอะไรคือคือ achieve goal คือคือบรรลุเป้าหมายหมายความว่าคุณต้องฮะ
ใช่ เป้าเป้าหมายคือ objective ของเราเวลาเราทำอะไรเราต้องมีเป้าหมายใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับครับ
พอเป้าหมายได้แล้วเนี่ยเรามี tagline ว่าโอเคเนี่ยต่อไปนี้เนี่ย
ครับ
เเรามีอย่างนี้อย่างเช่นลูกค้าคือคนจ่ายเงินเดือนของเรา
ครับอ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมคือ tagline
ฮะ
ต้องรู้ทุกอันก็ต้องเขียนหมดเลยใน
ครับ
pay slip ก็ต้องเขียนลูกค้าจ่ายเงินเดือนเรา
ครับครับย้ำเตือนไว้เสมอโอเค
ย้ำเตือนเสมอที่ไหนก็ต้องเขียนใช่ไหมฮะว่า
อ่า ฮะไม่งั้นเดี๋ยวเป้าหมายจะคลาดเคลื่อนไงเดี๋ยว goal จะคลาดเคลื่อน tagline ของพี่แมวก็คือตัวที่มาคุม
ใช่ ใช่
goal อีกที
ถูกต้องค่ะ
ว่าคุณไม่พลาดเป้านะ
ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้พอถึงอย่างนี้ได้ปั๊บเนี่ยนะฮะจะกลับมาดูภาพอีกทีนะครับคุณก็มี
ค่ะ
brand value
ใช่
แน่นอนเลยอัน นี้
brand value ที่ที่เราบอกนะฮะที่เมื่อกี้นี่แบบว่าเราเรากระหายน้ำ
นะ ครับ อ่า ครับ
นะฮะ
อ่า
เราเราต้องการจะ
อ่า
ซื้ออะไร
อืม
ใช่ไหมฮะ
ก็ต้องอะไรที่ทำให้เราหาย
เราเราต้องมันมี need ภาษาอังกฤษมันมี need กับ
ครับ
want
ครับ
ใช่ไหมอย่างอย่างสมมุติว่าเรา
ครับ
need
ครับ
ซีเมนต์
ฮะ
แน่นอนเพราะเราจะสร้างบ้านใช่ไหมคะเรา need ซีเมนต์ที่จะสร้างบ้านใช่ไหม
ครับ ฮะ ครับ
แล้วเรา want อะไร
ครับ
นะเรา want ปูนซีเมนต์นครหลวงเราต้องการอินทรีเท่านั้นทำไม
อืม
มันต้องมีถามคำถามทำไม
ครับทำไม
ทำไมก็คือว่าอันคือ
อืม
value จริงไหม
ฮะ ฮะ
นี่นี่คือ brand value ของมันแล้วก็คือว่าฉาบง่ายเหนียวลื่น
ใช่ใช่ใช่ ฮะ อืม
อะไรก็ว่าไปใช่ไหมฮะเออหาซื้อได้ง่าย
อะไรก็แล้วแต่ละฮะฮะ ครับ
อะไรทุกทุกอย่างใช่ไหมอันนั้นคือ
ครับ
brand value
ฮะ
ทำไมอ่ะเราก็ต้องถามตัวเราเองเวลาเดี๋ยวนี้เขาพูดเนี่ยนะเขามีการวัด value curve
ฮะ
เห็นไหมใส่
ฮะ
attribute เข้าไปข้างล่างสมมุติว่าพี่แมวจะวัดยุ้ยกับอีกคนนึงเราจะเลือกคนไหนจะแต่งงานด้วยสมมุตินะเราก็เอาสองคนมาวัดซิว่าไอ้คนนี้มีความรู้เท่านี้ด็อกเตอร์ไอ้คนนี้
ครับ <laughs> ครับครับ อ่าอ่า อ่า อ่า อ่า
คนนี้พูดมากคนนี้หล่อกว่าอะไรเงี้ยคือทำ
อืม <laughs> อ่าอ่า
attribute อยู่ข้างล่างแล้วก็พลอตแต่ละคน
อ่าใช่ใช่ อ่าดูสิแล้วก็ดูว่าสุดท้ายเนี่ยกราฟมันเป็นยังไง
แล้วก็มาดูซิว่า เราไม่ มันกราฟคนไหนมากขึ้นแต่เราต้องมาทำตัวอ่านของเราก็คือว่า
ใช่ ฮะ
เราต้องมาดูว่าเราต้องการแบบไหน
ครับ
ไม่ใช่ว่าต้องการแบบนี้แต่เขามีแบบนี้
ครับ
ไม่ใช่แล้วแล้วคนนี้มีไหมเพราะฉะนั้นเราก็มาขีดเส้นของเราว่าเราต้องการจะ
ฮะ
brand value ของเราเป็นแบบไหนเพราะเราจะเป็นดีเด่นทุกอย่างมันไม่ได้
ครับ ครับ
เข้าใจไหมเราก็ต้องมา
ฮะ
ทำ value ของเราเองให้ได้
ครับนะฮะทีนี้ขอขออนุญาตกลับมาที่รูปอีกทีนะครับผมผมชอบอันนี้มากเลยพี่แมวนะฮะพอกลับมาปุ๊บเนี่ยนะท่านผู้ชมจะเห็นว่าเห็นเห็นอันตัดถัดจาก
ค่ะ
brand values ไหมครับพอเรามีตรงนี้ปั๊บเนี่ยนะฮะเราต้องส่งออกไปครับบอกให้คนรู้ไงนะฮะมันเหมือนเป็นคำอธิบายด้วยมีเป็นร้อยเป็นพันทำไมเลือกฉันนะ
ใช่ อืมถูกต้อง
เออ ถูกไหมครับโอ้โหบนหิ้งมีเยอะแยะเลยทำไมถึง
ใช่ค่ะ
pick me
ใช่
อ่านี่แหละก็เพราะว่าเราสำเร็จละในการที่เราส่งข้อความนี้ออกไปให้คนรับรู้ว่านะเหตุผลอะไรที่คุณต้องเลือกเราถูกไหมครับนะมันก็จะมี
อืม ใช่ ใช่ ใช่
message ออกไปนะฮะแล้วแล้วสุดท้ายก็แน่นอนครับนะถ้าเผื่อถ้าเผื่อมาถึงขั้นตรงนี้แล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่
ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเราหมดคือ stakeholders เนี่ยนะฮะเขาก็
ทั้งหมด
happy เลย
ใช่
พอใจเป็นอย่างยิ่ง
นี่ประการสำคัญที่ว่าเราต้องเราเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำเราเริ่มตั้งแต่ต้นเรือคือว่าเราต้องมี
เนี่ยฮะ ครับ vision
vision ก่อนว่าเราจะเป็นทางไหน
ให้ชัดให้ชัดนะครับ
นะคะเอาง่ายๆมี vision เสร็จเรียบร้อยนะฮะแล้วเราก็บอกว่ามาตั้ง
ชอบจริงอันนี้ฮะ ครับ ฮะ
vision mission อะไรก็ตามนะฮะเราต้องมาตั้ง
อืมแล้วแต่
target
ฮะ
นะฮะเรามาตั้ง
ครับ
target แล้วเราให้มันแบบว่าทุกคนในองค์กรเนี่ยมาช่วยร่วมกัน
ฮะ ครับ ครับ
นะฮะแล้ว message ที่สื่อออกไปมันต้องสื่อจากข้างในข้างในมันต้องรู้หมดทุกคนก่อน
อืม ครับ ครับ
แล้วออกไปข้างนอกให้เหมือนกันอะไรจากข้างในออกไปข้างนอกแล้วให้เหมือนกัน
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ให้เด่นชัดก็มีเราจะ
ฮะ
tell story แบบไหน
ครับฮะเล่ามาเลยอืม
นะคะมันก็ต้อง เราก็เล่าไปนะว่าโอเคเราเราจะเป็นแบบนี้เราจะสื่อแบบนี้
อืม ครับ ฮะ
มันก็ต้องมี
อืม
การสื่อแบบต่อเนื่องนะฮะแล้วทุกคนเราก็มีการวัดผลได้ว่าแล้วทุกคนก็จะมีความ
ครับ ครับ
ได้รับผลประโยชน์ก็คือ stakeholder ทั้งหมดนะฮะก็จะได้รับประโยชน์จากอันนั้นแต่นี่คือขั้นตอนเห็นไหมครับซึ่งพี่แมวเห็นว่าในหนังสือเนี่ยที่เขาพูดเหมือนกันเลย
ครับ ครับ ฮะ อืม ครับ ครับ
เหมือนกันเลย
แล้วทำมาจริงๆเลยคือพี่แมวถึงบอกยุ้ยฉันทำเดี๋ยวฉันจะต้องคุยให้ท่านผู้ชมรู้นะฮะอันนิดนึงนะครับพี่แมวใช้
นะ
stakeholders ไม่ได้ใช้ shareholders นะครับ stakeholder นี่สำคัญกว่านะครับ
ใช่ stakeholder คือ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 ผู้ที่ที่ได้รับผลประโยชน์
ฮะ ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเราทั้งหมดเลย
สูญเสียทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น
internal external ครับ
ไม่ว่าจะเป็น community ตรงนั้นหรือจะเป็นอะไรทั้งหมดทุกคนนะคะไม่ใช้คำว่า
ครับ ครับ ฮะ
shareholder เพราะว่าเราถือว่า
อืม อืม
เราไม่ไม่เคยใช้คำว่า shareholder
ครับ
แม้กระทั่งที่พี่มาบอกว่าเอ่อเดี๋ยวนี้เนี่ยเอ่อเราพูดถึงว่า
ฮะ
คู่ค้านะคะเอ่อก็มีเวลาพูดถึง
ครับ
business partner ที่เราพูดถึงที่เป็น
ครับ ฮะ
พี อาร์ เอ็มแล้วก็เป็น
พี อาร์ เอ็ม ครับ
ซี อาร์ เอ็มเนี่ยนะคะทั้งหมด
ครับฮะ
สอง อันเดี๋ยวนี้เขามีคำใหม่ก็คือ ที อาร์ เอ็ม
ที อาร์ เอ็ม
Total Relationship Management
โอ้ total เลยนะโอ้
ใช่ เห็นไหมเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ what อะไรก็ตามอ่ะที่มันจะเปลี่ยนไปในหนังสือเนี่ยนะคะ
นี่นี่ฮะ ฮะ ครับ
เราก็ถือว่าเราจะทำได้เนี่ยเราต้อง define ไอ้ value chain ของเราก่อน
ครับ
นะคะในองค์กร นี่ในในปูนเนี่ยเขาเขียนว่า from quarry to lorry นะ quarry ก็คือจากเหมืองไปเป็น
อืม
lorry ก็คือรถ
อ่ารถรถรถ
นะคือเขาทำให้คำคำเหมือนเขาบอกว่าเราจะ
อ๋อ อ๋อ
define chain เนี่ย
ฮะ
นะคะ
ฮะ
เอ่อเอ่อจากจากจากเหมืองเนี่ย
ฮะ
ไปสู่
ครับที่ที่เราผลิตปูนออกมาไงนะฮะ
อ่าใช่
มาสู่เออคือรถรถที่จะเอาปูนของเราเนี่ยไปส่งตามไซต์ก่อสร้างต่างๆไง
ใช่ ใช่ มันไม่มันไม่ใช่จากผลิตอย่างเดียว
อืมอืม ฮะ
มันเอ่อเอ่อเหมืองนี่มันก่อนผลิตนะเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึง
ก่อนผลิตด้วยซ้ำไป
value chain เนี่ยเราพูดถึงถึง supplier ของเรา เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาคนพูดถึงว่าอะไรก็ทำกับเอ่อเอ่อลูกค้านะก็คือลูกค้าเราอย่างเดียว
ฮะ
แต่ลืมนึกถึงว่า supplier เนี่ยเป็นยังไงที่เราพูดถึงในองค์กรเราก่อน
อืม
ว่าเราเนี่ยเราได้ vision mission แล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะเราจะทำไงให้มันเกิดเป็นสิ่งที่ที่เกิดขึ้นได้
ครับ ครับ ฮะ
เราก็มา
ครับ
define ไอ้ตัว chain ในองค์กรของเรา
ฮะ
นะฮะเราก็เขียนเลย
อ่า
นะฮะว่า chain ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะตัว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 
ฮะ ครับ เริ่มจากตรงไหนฮะ
chain ของ
พี่พี่มามีภาพเยอะเลยนะเอาเอามาอวดอวดบ้างนะจ๊ะพี่เดี๋ยว
ค่ะ ตัว
<laughs> มันครึ่งทางแล้วเดี๋ยวไม่ได้เอาภาพมาโชว์เลยฮะ
ตัว ตัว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 
ฮะ
chain ของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
เอ่อก็ก็ตั้งแต่
ฮะ
quarry to lorry เราก็จะบอกว่ามันเป็น chain chain ไปเรื่อยๆนะฮะว่าคนไหนทำอะไรบ้าง
ครับ ครับ
แล้วเราต้องมา
ครับ
define ว่า เฮ้ยเราอยู่ที่แผนกทำถุงนะ
อืม
สมมุติ
ฮะ
เราจะทำไงเราต้องทำถุงให้ดีที่สุดใช่ไหม
ใช่ใช่ ฮะ
ถุงต้องสะอาด
อืม
ผลิตออกมาเสร็จแล้ว
เหนียวทนอืม
ถุงต้องดี
อืม
นะไอ้คนบรรจุก็ต้องบอกว่าบรรจุเสร็จแล้วถุงต้องสะอาด
อืมใช่ใช่
นะแล้วฉะนั้นเพราะนั้นเราทำอะไรไหม brand plus and minus
ฮะ ครับ
แต่ละองค์กรเลยว่า
ฮะ
ฉันเนี่ยมีส่วนที่ตรงนี้ดีอยู่แล้วนะแต่อันนี้ฉันไม่ดีอ่ะ
ครับ ฮะ
ทำยังไง along the chain เนี่ย
ครับ
เพื่อให้เขา add ได้
อืม
นะเราก็บอกว่าถ้ามันเป็น
อืม
minus ทำไงให้เปลี่ยน
ฮะ
เป็นลบอยู่ทำไงให้เปลี่ยนเป็นบวกได้
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มา
ฮะ
define แต่ละคนเลย เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าจาก
ครับ
vision เนี่ย
ครับ
ที่เราทำเนี่ย
อืม
เราออกมาเป็นธีมของเราว่าเราจะทำแบบไหน เสร็จแล้วเราก็
ครับ
หา chain ของเรา
ครับ
นะเราก็มี kick off อะไรเสร็จเรียบร้อยนะฮะทุกคนก็ได้ว่าเราเป็น
ครับ
brand ambassador แล้ว
ฮะ
เราก็ลงมา cascade down เราต้องลงมาข้างล่างว่าเขาจะไปทำยังไงเขาต้องมา
ครับ
define ว่าเขาเป็น chain อ่ะ
ครับ
เขาเป็นส่วนไหนอ่ะของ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 
ครับ เข้าส่วนไหนของของห่วงห่วงโซ่แห่งคุณค่าของเราครับผม
ของ ของห่วงโซ่เนี่ยใช่
ครับ
มันเหมือนจิ๊กซอว์เขาเป็นตรงไหนอ่ะ
อืมอืมขาดเสียซึ่งอันใดอันหนึ่งเนี่ย
นะถ้าขาด ขาดอันนี้มันก็ไม่ได้
ภาพก็ไม่เสร็จ
ใช่ซึ่งแต่ก่อนนี้คนเขาเวลา
นะฮะ ห่วงโซ่ขาดก็จบ
ใช่
ครับ
เวลาเขาบอกว่าเวลาทุกคนบอกว่าเออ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 
อืม
supply chain ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เป็น value chain เรารู้อยู่แล้วว่า
ครับ
supply chain จากแผนกนี้มาแผนกนี้จากออกนี้มาเป็นนี้ตั้งแต่ order
อืม ไอ้นั่นไอ้นั่นคือคือ
คือธรรมดานั่นคือ process
simple ละเรื่องนะฮะครับทุกคนรู้ฮะ
อ่ะฮะนี่เราจะ add value
เข้าไปตรงไหนของไอ้ห่วงโซ่อันนี้
ใช่
ถ้าเข้าได้ตั้งแต่จุดแรกสุดจุดกำเนิดเลยจนถึงสุดท้ายที่ส่งมอบถึง end user
อือหือ perfect
perfect เลย สมบูรณ์แบบที่สุด
คิดดูนะคะว่าสมมุติว่าเราทำดีหมดแล้วนะคะสมมุติอาหารก็อร่อย
ครับ ฮะ ครับ อ่า
นะคะเออเออเออสถานที่ก็สะอาดนะราคาก็ดี
อ่า อ่า โออาร์ ก็ยุติธรรมนะ
นะคะเออเออเออคนคนคนบรรยากาศทุกอย่างดีหมดเลยนะคะ
ฮะ บรรยากาศอือหือนะ ฮะ
คนที่มาแค่แค่บอกว่าคนมารับออเดอร์ก็ดูดีนะคะ
ฮะ อือหือครับ
แต่พอคนมาเสิร์ฟปุ๊บ วางกระแทกนิดเดียวนะ
ไอไอไอที่ดีมาก่อนนั้นนะมันมันหายไปเกือบเกือบครึ่งหรือหรือหรือหายหมดนะแปลกไหมแปลกไหมฮะ
หายไปหมดเลย ใช่ใช่แต่ของพี่แมวเนี่ยอย่างสมมุติว่า
ฮะ ฮะ
ทำของมาดีหมดดีหมดทุกอย่างเลย
ฮะ ครับ
all the whole chain เนี่ยตั้งแต่ออเดอร์มาเนี่ยมี service level agreement กันว่า
ฮะ อืม นะ ฮะ
ลูกค้าโทรมาอย่างนี้สั่งต้องสะดวกทุกอย่างเข้าออกอะไรได้ทั้งหมดเวลาหมดมีมีการกำหนดไว้เลย
ครับ ครับ นะ อืม
พอแค่คนขับรถไปจอดรถแล้วบอกว่าเมื่อไหร่จะขนลงสักทีหนึ่งขนเร็วๆหน่อยสิ
ฮะ อ่า
จะผมจะรีบกลับบ้าน
ผมไม่ได้มีเวลาทั้งวันนะ
เออ
เจ๊งเลยนะ
แค่เนี้ยไอ้ทั้งเชนน่ะ
เจ๊งเลย ฮะ
มันหายไปละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงบอกว่ามันลำบากนะคะไอ้ไอ้ความที่มันลำบากว่าเราจะทำยังไงให้ให้แบบว่าทุกคน
อ่า อืมอ่า ครับ ให้ทุกๆจุดเลยบนห่วงโซ่อันนี้เนี่ย
ทุกคน ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องตระหนักอะไรตระหนักว่า
ตระหนักตระหนัก อืมอืม อืม
ลูกค้าคือผู้จ่ายเงินเดือนของเรา
อืมคิดอย่างนี้เลยคิดอย่างนี้เลย
จริงไหม ถ้าไม่มีลูกค้าเนี่ย
อืม ใครกล้าทำให้คนจ่ายเงินเดือนอึดอัดหรือหงุดหงิดวะนี่อะไรอย่างนี้นะ
ใช่ ใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหมเอออืม
มันมันทำไม่ได้เพราะว่าทุกคนเพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าบางครั้งนี่เราพูดว่าเออพอดีพี่แมวดูแลการขายการตลาดคนก็บอกอ้าวก็พูดอย่างนี้ได้พี่แมว
นะ อ่า อืม อ่าอ่า ครับ
เออเออก็ช่วยทุกคนอ้าวใช่
อืม
ถ้าถ้าเราขายของไม่ได้แล้วเราบริษัทเราจะอยู่ได้ไหม
อืม
คือทุกคนต้องช่วยมันจะมีปัญหาทุกองค์กร
ครับ
นะก็คือว่า production จะเป็นยังไงการตลาดจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันจะไม่ ทุกคนชอบสร้างเขาเรียกว่า
อืม
silo
อืม
silo thinking คือทุกคน
คิดคิดคิดแล้วก็เก็บเก็บไว้ในไซโล
ไม่ใช่ทุกคนแบบว่า
อ๋ออ๋ออ๋ออ่า
อยู่แบบเออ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 ไม่ไม่แชร์แล้วทุกคนก็พยายามหวงอำนาจคือมันเป็นอย่างนี้มันเป็นมันเป็นนี่คือกฎธรรมชาติของคนนั่นถึงเรียกว่าคน
อ่า อ๋อ อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เขาจะทำให้ว่าคิดถึงคนคนเดียว
อ่า ฮะ
เออเออเออลูกค้า
อ่า
แล้วทุกคนอะไรแบบนี้
มุ่งมาที่มุ่งมาที่นี่เลยไม่ต้องวอกแวกไปข้างหน้าอย่างเดียวตรงนั้นเลย
ตาม ตาม vision ตาม vision ของเรา นะแบรนด์ของเราคืออะไร
ฮะ
แบรนด์ของเราคืออะไรที่จะให้
อืม
value กับลูกค้าได้สูงสุด
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแบรนด์นี้เป็น pull strategy ให้ลูกค้าจริงไหม
ครับ
ถ้าเดินคนเขาเดินมาแล้วมาถามหาว่า
ฮะ ฮะ
ขอซื้อ
อืม
ปูนตานกหน่อย
ครับ
นะคะหรือขอซื้อปูนปูนอินทรีหน่อย
อืมอืม
ลูกค้าไม่อยากขายเหรอ
อืม
ลูกค้าที่ไม่เคยขาย
อืม
ก็ต้องสั่งไปไปขายจริงไหม
ฮะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะเห็นไหมว่าเราเกิดแต่ก่อนนี้เราพุช
ฮะ ฮะ
ตลอดเวลาใช่ไหมผลักออกไปเรามีอะไรก็ขายแบบนั้นได้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว
ครับ อืมอืมอืม
เศรษฐกิจสมัยใหม่มีการแข่งขันกันสูงโลกมีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรใครจะพูดอะไรก็ตาม
ครับ ครับ ลูกค้ามีความรู้มากขึ้น
ลูกหลานมีความเห็นไหมจะเห็นว่าใช่เขาต้อง
อืมไม่จะไปยัดเยียดอะไรเขาหรอกอืมอืม